สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะครับผม บ่าวบาสสาวน้อยรายงานตัวครับผม พบพ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง พ้อกันยามใดก็มีของแซ่บๆ มานำเสนอคือเก่าครับผม นี่ครับวัตถุดิบของเรานะครับผม มื้อนี้บ่าวบาสว่าสิมาเฮ็ดข้าวมันไก่สู่พี่น้องกินครับนี่ ไก่หนึ่งตัวนะครับผม พร้อมกับต้นหอมผักชีนะครับผม ขาดไม่ได้ก็จะเป็นขิงแก่นะครับผม นี่ก็จะเป็นแตง เพื่อจะได้กินกับข้าวมันไก่นะครับ ก็จะเป็นพริกกระเทียมนะครับผม หลังจากนี้บ่าวบาสก็จะได้ไปลงมือทำเลยนะครับผม รอรับชมกันนะครับ ทำเสร็จออกมาแล้วจะน่าทานขนาดไหนนะครับผม รอรับชมกันครับ
ถึงองค์เลย ใส่ข้าวเขาเลยได้องค์หนึ่ง
มาครับพี่น้อง น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่ไก่ไปเลยครับผม จะมาทำข้าวมันไก่นะครับสำหรับวันนี้นะครับผม มาครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่ด้วยครับด้วย หุงข้าวมันไก่ครับผม
จะทำการหุงข้าว
แมนครับ
ปรุงเครื่อง เพื่อจะหุงข้าวของข้าวมันไก่เด้อพี่น้อง
น้ำก็เอาน้ำที่ต้มไก่นะครับผม
โอ้ยเครื่องบินทหาร
บินทหารบินอีกแล้วพี่น้อง
บินคู่มือเลยพี่น้องสู้ๆเด้
ปรุงรสชาตินะครับน้อยๆ
อ ให้ชนะชัยปลอดภัยทุกนาย สู้สู้
หุงข้าวมันไก่เขาก็ต้อง เพิ่มรสชาติให้เพิ่นนำด้วยครับนี่
ที่ใส่ไปเมื่อกี้คือ
ผงรสดีครับผมแล้วก็ผงนัวขาดไม่ได้ก็จะเป็นน้ำต้มไก่แล้วก็ ไอ้ขิงแก่ แล้วก็รากผักชีแล้วก็กระเทียมนะครับหลังจากนี้สิไปต้มครับไปหุงครับผม
ต้องอะไรบอบัสเติมน้ำ
เติมน้ำก่อนครับผมหลังจากที่เราตักน้ำไปหุงข้าวนะครับแต่ว่าไก่ก็เริ่มสุกแล้วล่ะครับพี่น้อง ไก่ก็สุกไว้แล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็สิได้หันไปเฮ็ดน้ำจิ้มต่อครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง นี่ครับ เครื่องเราจะทำน้ำจิ้มไก่นะครับผม น้ำจิ้มข้าวมันไก่ ก็จะมีขิงแก่แล้วก็พริกแล้วก็กระเทียมครับผม หลังจากนี้บ้าๆก็จะได้ใส่ลงไปครับ ขาดไม่ได้นะครับผมก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองนะครับ
ใจเย็น
นะครับ นี่แหละครับก็ต้องไปใส่หยังมากมายครับ หลังจากนี้บ้าๆจะได้นำไปปั่นครับผมถ้ารับชมกันนะครับว่าปั่นแล้วสิ งามเป็นตากินขนาดไหนครับผม เต็มถ้วย มาครับพี่น้อง มาแต่งสีสันกันก่อนครับ ต่อด้วยเต้าเจี้ยว
ไอ้ซีอิ๊วดำเหรอเมื่อกี้
ซีอิ๊วดำ
แล้วก็เต้าเจี้ยว
คนก่อนพี่น้องให้เพิ่นเปลี่ยนสีครับผมข้าวมันไก่ก็ต้องมีสีออกน้ำตาลน้ำตาลครับ นี่ครับประมาณนี้แหละครับผม
นะตักโชว์หน่อย
นี่ครับ
น่ากิน โอ้โห
น่าทานมากครับผม มาครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่ที่เราหุงไว้นะครับ สวยสดงดงามหอมอีกต่างหากครับพี่น้อง หลังจากนี้บ่าวบาก็สิได้จัดขึ้นโต๊ะแล้วครับพาพี่น้องกินไปนำกันครับผม
ตักเลย โอ้ยเข้าหน้ากล้อง เอาลงต่ำๆหน่อยเบาบาสเออมันเห็น
ครับพี่น้อง สดๆร้อนๆครับผม โอ้ยไก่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 
หอนๆเลยพี่น้องเอ้ย
อากาศก็ร้อนๆครับผม ต้มสดๆสุกใหม่ๆ สุกทุกขอทุก เส้นเด้อครับเด้อสำหรับข้าวมันไก่สไตล์บาวบาทนี่
สาวน้อยไม่เอาหนังเนี่ย
ครับผม
ให้ยายกำเอาหนังเยอะหน่อย กำมักอยู่หรอกหนัง เนื้อเยอะๆหน่อยของสาวน้อย
หนังติดมือครับพี่น้อง เราก็ต้องมาสับ ตีให้เพิ่นเป็นแบนลงครับพี่น้อง เฮ็ดกินเองก็เบิ่นได้เด้อครับ ช่วงนี้ก็เนื้อหลาย ตัวนี้ก็จะสวยๆหน่อยนะครับ เนื้อก็ขาวๆช้ำๆครับพี่น้อง
จะสิประมาณนี้แหละพี่น้อง
ครับประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวจะได้จัดขึ้นให้มั่งอีกเทื่อนึงครับผม มาครับพี่น้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับข้าวมันไก่สไตล์บ่าวบาสนะครับนี่ ข้าวก็หอมหอมครับพร้อมกับเนื้อไก่ที่นุ่มนวลนะครับผมทั้งนุ่มทั้งอร่อยฉ่ำไปด้วย ความอร่อยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ น้ำจิ้มของเราก็น่าทานสุดๆเลยนะครับ ปั่นกันขึ้นสดๆนะครับผม โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับดูคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวบาสสาวน้อยลาไปก่อนนะครับผมติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับสวัสดีครับ